ผมกับคุณมุกรินเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่า คุณมุกเธอคงไม่ได้คิดอะไรกับผมหรอกครับ
ให้ฉันช่วยไหมล่ะ ของแบบนี้เนี่ย มันต้องใช้ทางลัดนะ
คุณพักหมายความว่ายังไงล่ะครับ
ฉันจะบอกนายให้ มุกอะ เขาไม่ใช่คนใส่ซื่ออะไรอย่างที่นายคิดหรอก ยิ่งตอนนี้กำลังเหงาเหงาเปลี่ยวๆก็ถ้ามีใครที่จะไปทดแทนคิมได้เนี่ย เขาคงไม่ปฏิเสธ หรือถ้าเขาปฏิเสธ ก็แค่ใช้กำลัง แต่เขาก็ยอมเอง
ผมพอจะเข้าใจนะครับว่าคุณพักพยายามจะสื่อถึงอะไร แต่ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมคงทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ คุณพักเองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ไม่น่าคิดอะไรที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้ออกมาเลยนะครับ
ช่างเป็นสุภาพบุรุษที่แสนดีเหลือเกินล่ะ คิดจะเอาชนะใจเขาด้วยความดี แต่เอ๊ะ สุภาพบุรุษที่แสนดีคนนี้เนี่ย ปีก่อนเขาทำอะไรเอาไว้นะ พี่วินี่ใจดีเนาะ อุตส่าห์ช่วยลูกน้องเอาไว้ไม่ให้ติดคุก หน้าถอดสีเลยอะปาโร ขอโทษที่นะ ที่เนี่ย มันโรงแรมของฉัน มันไม่มีอะไรรอดพ้นสายตาฉันไม่ได้ถ้าฉันอยากรู้อะไรฉันก็ต้องได้รู้ เรื่องที่ฉันบอกนายก็กลับไปคิดดีๆแล้วกัน อ๋อ ฉันไปค้นมาให้นะเผื่อนายจะยังไม่รู้ กฎหมายมาตรา352 353 354ติดคุก5 ปี
คุณปารถคะ นี่เอกสารที่คุณธาดาเซ็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณโบนัส
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
5 ปีเนี่ย มุกก็คงจะรอนายหรอกนะ
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ